หลายๆท่านนะครับที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเนี่ยก็คงจะผ่านหูผ่านตากันมาบ้างเนาะกับ เก้า H สิบ H นะครับว่ามันคือค่าอะไรกันแน่นะครับที่ทางศูนย์บริการที่เขาได้ให้ข้อมูลมา เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะฮะสำหรับ เก้า H สิบ H เนี่ยคืออ่าค่าความแข็งของน้ำยาเคลือบนะครับหลังจากที่เซตตัวแล้วนะฮะวัดด้วยการขีดดินสอหรือ Pencil Hardness Scale นะครับช่วยลดรอยขีดข่วนอ่อนๆนะครับจากฝุ่นจากผ้าหยาบจากการล้างรถจากที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันนี่แหละนะครับไม่ได้กันรอยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปกป้องได้มากกว่าชั้นแลกเกอร์ครับแล้วส่วน เก้า H สิบ H เนี่ยไม่ได้เท่ากับค่าเพชรนะครับแต่เป็นมาตรฐานที่ใช้งานได้จริงในวงการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกในวงการสีนะฮะแข็งแรงกว่าแลกเกอร์หลายเท่านะครับช่วยให้รถดูใหม่นะครับลดการเสื่อมของสีลดการซีดหมองของสีในระยะยาวครับ เก้า H สิบ H ไม่ได้เท่ากับค่าเพชรนะครับแต่เป็นการเคลือบแข็งหรือ hard coat เนี่ยเพื่อปกป้องชั้นแลกเกอร์อีกชั้นหนึ่งครับและที่สำคัญนะครับช่วยให้รถเราเนี่ยดูใหม่ดูสวยเงางามนะครับลดการเสื่อมของสีในระยะยาวแต่ความสวยความเงางามที่เพิ่มขึ้นมาก็ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะของการเตรียมผิวด้วยครับส่วนจุดเด่นของการเคลือบเซรามิก เก้า H สิบ H นี่นะครับก็จะเป็นการลดรอยขีดข่วนอ่อนๆนะครับย้ำนะครับว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกไม่สามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของความเงางามก็จะเงางามลึกๆนะครับเงางามมีมิติลึกๆด้วยอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะของการเตรียมผิวด้วยนะครับน้ำไม่เกาะมลภาวะเกาะยากทำความสะอาดง่ายนะครับทนแดดทนฝนทนความเป็นกรดด่างนะครับสีไม่ซีดง่ายนะครับอาจจะอยู่ได้หลายเดือนหรือหลายปีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานด้วยรวมไปถึงลักษณะการดูแลหลังการขายของศูนย์บริการนั้นๆด้วยนะครับ